ล่วงมาถึงพ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ อิสลามกองทัพเติร์กยึดครองรัฐมคธ ทำลายล้างพุทธสถานทั้งหมด พร้อมยกพุทธคยาให้อยู่ในการดูแลของฮินดูนิกายมหันต์โดยอ้างว่าเมื่อพ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด จักรพรรดิโมกุลนามมูฮัมหมัดซาห์ได้มอบพุทธคยาทั้งหมดเป็นสมบัติของมหันต์องค์ที่สี่ชื่อว่าลานคีรีจากนั้นพุทธคยาก็ถูกทอดทิ้งหลายร้อยปีไม่มีการบูรณะ มีชาวพุทธมาสักการะเพียงเล็กน้อย พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม พุทธคยามหาสังฆารามถูกมุสลิมคุกคาม ถูกพวกพราหมณ์รังแก ในที่สุดหลุดจากมือชาวพุทธอย่างเด็ดขาด ตกอยู่ในความคุ้มครองของนักบวชมหันต์นิกายทัศนามิสัญญาศีลที่ชื่อโคสายขมันดีคีรี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ อนาคาริกะธรรมปาระ ชาวศรีลังกามากราบพุทธคยาเกิดศรัทธาปรารถนาเรียกร้องสิทธิ์ของความเป็นเจ้าของพุทธคยา สามสิบเอ็ดตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ได้ประชุมชาวพุทธสากลที่พุทธคยา มีพม่าลังกาจีนญี่ปุ่น ญี่ปุ่นได้ประกาศว่าจะหาเงินมาซื้อพุทธคยาคืน อังกฤษและแวงญี่ปุ่นเพราะเพิ่งรบชนะรัสเซีย จึงไม่ยอมให้ครอบครอง จึงเกิดกระบวนการกอบกู้พุทธคยา แม็กเมินเอ็ดวิน วิลเลียม พันเอกโอครอต ออกปราศัยที่พม่าอังกฤษสิงคโปร์ไทย ลังกา หาผู้สนับสนุน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบหก อนาคาริกะธรรมปาระ กลับมาพุทธคยาพร้อมกับพันเอกโอคอต และมิสเตอร์เอ็ดนักเทววิทยา ได้เห็นพระสี่รูปถูกพวกมหันทุบตีเกือบตาย ซ้ำร้ายเขายังกีดกันไม่ให้พวกธรรมยาตราเข้าสักการะพุทธคยา พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นายกรัฐมนตรีพม่าเยือนพุทธคยา พวกมหันบอกว่าได้ยกพุทธคยาให้ชาวพุทธ ท่านธรรมปาละได้เดินทางไปยังประเทศพุทธศาสนาอื่นๆอีก ร่วมกับพันเอกโอคอตในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ท่านได้เดินทางไปยังประเทศญี่ปุ่น เพื่อพบปะกับชาวพุทธที่นั่น และท่านได้พาพระภิกษุจากประเทศญี่ปุ่น ที่ปรารถนาจะมาศึกษาพระพุทธศาสนาเถรวาทที่ศรีลังกามาด้วย ซึ่งได้รับการต้อนรับจากชาวลังกาอย่างเอิกเกริก ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ พันเอกโอคอตเดินทางมายังประเทศพม่า เพื่อพบปะชาวพุทธที่พม่า และหารือเกี่ยวกับการฟื้นฟูพระพุทธศาสนา ในขณะนั้นท่านธรรมปาละได้เดินทางมายังอินเดียเพื่อนมัสการพุทธสถานและสังเวชนียสถานที่อินเดีย โดยเดินทางมากับภิกษุชาวญี่ปุ่นชื่อพระโกเชน คุณรัตนะ โดยเดินทางมายังอัธยา จากอัธยาไปบอมเบย์ จากบอมเบย์ไปที่สารนาถ ซึ่งเป็นสถานที่แสดงปฐมเทศนาของพระพุทธเจ้า สมัยพุทธกาลเรียกว่าป่าอิสิปตนมฤคทายวัน และจากสารนาถเดินทางไปยังพุทธคยา สถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธองค์ และทั้งชีวิตของท่านก็หมดไปกับการฟื้นฟูพระพุทธสถานที่พุทธคยานี่เองก่อนหน้าที่ท่านธรรมปาละจะเดินทางมาที่พุทธคยานั้น ท่านได้อ่านบทความของท่านเซอร์เอ็ดวินอาร์โน ผู้เรียบเรียงหนังสือพุทธประวัติภาษาอังกฤษที่มีชื่อเสียงโด่งดังและกล่าวกันว่าเป็นพุทธประวัติฉบับภาษาอังกฤษที่มีความไพเราะและน่าเลื่อมใสมากคือประทีปแห่งเอเชียซึ่งท่านเซอร์ได้เดินทางไปที่พุทธคยาได้พบความน่าเศร้าสลดใจหลายประการท่านได้เขียนบทความไว้ตอนหนึ่งว่าข้าพเจ้าได้ถามนักบวชฮินดูว่าข้าพเจ้าจะขอใบโพธิ์จากต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ศักดิ์สิทธิ์ได้หรือไม่เจ้านายจงหักเอาเท่าที่คุณชอบมันไม่มีค่าอะไรสำหรับเรานี่เป็นคำตอบจากพวกเขาไม่มีความละอายจากอาการที่พวกเขาไม่สนใจใยดีข้าพเจ้าเก็บใบโพธิ์สามสี่ใบอย่างเงียบๆซึ่งพวกมหันต์ได้หักมาจากกิ่งบนหัวของพวกเขาและข้าพเจ้าได้นำใบโพธิ์ไปที่ศรีลังกาเมื่อได้คัดลอกจารึกที่เป็นภาษาสันสกฤตที่ศรีลังกาข้าพเจ้าได้พบว่าใบโพธิ์เป็นสิ่งมีค่าสำหรับชาวพุทธที่ศรีลังกาซึ่งต้อนรับด้วยความกระตือรือร้นและศรัทธาใบโพธิ์ที่ข้าพเจ้าถวายได้ถูกนำไปเก็บที่เมืองแคนดี้ได้ได้ใส่ไว้ในผอบที่มีค่าและได้รับการบูชาทุกๆวัน ท่านอนาคาริกะธรรมปาระเป็นนักฟื้นฟูพุทธศาสนาชาวศรีลังกาและนักเขียนเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดในการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในประเทศอินเดียเป็นผู้ก่อตั้งสมาคมมหาโพธิ์และเป็นผู้เรียกร้องเอาพุทธสถานในอินเดียจากนักบวชมหันต์มาเป็นของชาวพุทธท่านเกิดในครอบครัวผู้มั่งคั่งบิดาชื่อเดวิดเฮวินเนเมื่อได้อ่านหนังสือเรื่องประทีปแห่งเอเชียของท่านเซอร์เอ็ดวินอาโนก็เกิดความซาบซึ้งมีความคิดอยากอุทิศชีวิตถวายต่อพระพุทธองค์ในการฟื้นฟูพุทธศาสนาที่อินเดียจึงออกเดินทางสู่อินเดียเมื่อได้เห็นเจดีย์พุทธคยาที่ชำรุดทรุดโทรมถูกทอดทิ้งและอยู่ในความครอบครองของพวกมหันต์จึงเกิดความสังเวชใจที่ได้พบเห็นเช่นนั้นจึงทำอธิษฐานต่อต้นศรีมหาโพธิ์ว่าจะถวายชีวิตเป็นพุทธบูชาเพื่อฟื้นฟูพุทธศาสนาในอินเดียและนำพุทธคยากลับคืนมาเป็นสมบัติของชาวพุทธทั่วโลกให้ได้ มหันต์คือนักบวชมหันนิกายทัศนามิสัญญาศิลป์นำโดยหริหารคีรีพวกมหันเป็นเจ้าของที่ดินในแถบพุทธคยามากถึง สามหมื่น เอเคอร์มีอิทธิพลอย่างยิ่งในท้องถิ่นนั้นมหาสังฆารามพุทธคยาหลุดมือจากชาวพุทธไปอย่างเด็ดขาดตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ตกอยู่ในความครอบครองของนักบวชมหันนิกายทัศนามิสัญญาศิลป์คนหนึ่งชื่อโคสายขมันทีคีรีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ อนาคาริกะธรรมปาระและพันเอกเฮนรี่สตีนโอครอตเริ่มการเรียกร้องขอให้พุทธคยาอยู่ในการดูแลของชาวพุทธใช้เวลาถึง หกสิบสอง ปีท่านอนาคาริกะธรรมปาระมรณภาพเสียก่อนเมื่อ ยี่สิบเก้า เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เรียกร้องสำเร็จภายหลังที่ท่านมรณภาพ ยี่สิบ ปี พ.ศ. สองพันสี่ สี่ร้อยเก้าสิบหก นายกรัฐมนตรีพม่าเยือนพุทธคยา พวกมหันต์บอกว่าได้ยกพุทธคยาให้ชาวพุทธ รวมระยะเวลายึดครอง สามร้อยหกสิบสาม ปี ปัจจุบันหัวหน้ามหันต์องค์ที่สิบแปดชื่อศรีสุทัศนคีรีพำนักอยู่ในวังมหันต์ท่านธรรมปาละเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดในการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในประเทศอินเดีย เป็นผู้ก่อตั้งสมาคมมหาโพธิ์และเป็นผู้เรียกร้องเอาพุทธสถานในอินเดียกลับคืนมาเป็นของชาวพุทธ ในบั้นปลายชีวิตท่าน ท่านได้อุปสมบทณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน สารนาถเมืองพาราณสี ในนามพระศรีเทวมิตตธรรมปาละ และมรณภาพที่นั่นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก รวมอายุ หกสิบเก้า ปีวัดแรกที่เกิดขึ้นที่พุทธคยาคือสมาคมมหาโพธิ์ เพราะชาวพุทธเมื่อไปที่พุทธคยาไม่มีที่พัก วัดที่สองที่ตามมาคือวัดพม่า และวัดที่สามคือวัดไทย ที่รัฐบาลไทยให้งบประมาณจัดสร้างขึ้น เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อย วัดพุทธนานาชาติ จากการที่รัฐบาลอินเดียได้เชิญชวนประเทศชาวพุทธมาสร้างยังแดนพุทธภูมิ ทำให้ปรากฏว่ามีวัดนานาชาติทั่วอาณาจักรบริเวณพุทธคยา แต่ละประเทศได้แสดงศิลปะการก่อสร้างเอกลักษณ์ของตนได้อย่างงดงามตระการตา วัดนานาชาติได้แก่วัดญี่ปุ่น วัดทิเบต วัดภูฏาน ไทย ลาว พม่า กัมพูชา ศรีลังกา และจีน